เสมอเกมนะครับถึงผู้ตัดสินต้องลง ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ การตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารนะครับแล้วก็สถานีตำรวจภูธรเชิญน้องๆสาวสวยทั้งหกคนนะครับที่บริเวณหน้าลานพรมนะครับบริเวณทางสนามเลยนะครับสาวสวยทั้งหกท่านครับมาลุ้นกันครับรายการแรกครับผม น้องๆสาวงามพร้อมแล้วเมืองมุกซิตี้ครับก้าวสู่แชมป์ของมุกดาหาร แชมป์เปียน คัพ สองพันยี่สิบสี่ นิ่งๆหล่อๆครับยิ้มกว้างๆในภาพแรกครับ อ้าวหลังจากนั้นครับไลค์เลยครับมือไหนก็ได้กดไลค์รัวๆให้กับตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเลยนะครับ ต่อเนื่องด้วย mini heart ครับ สองมือก็ได้ครับ mini heart สองมือเลยนะครับ และ number one ก็ต้องหนึ่งเดียวนิ้วชี้หนึ่งเดียวครับ number one นะครับ และสุดท้ายท้ายสุดท่าเก่งของพวกเราครับเฮ้ชูกำปั้นขึ้นมาหนึ่งสองสาม ได้นะครับ
วันนี้เป็นไงครับโค้ช
ก็เรารอคอยมาหนึ่งปีนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่เราจะได้มาล้างตานะครับกับแชมป์เก่า แล้ววันนี้เราก็ทำสำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ครับ
นอกจากจะลุ้นรางวัลทุกวินาทีแล้วยังต้องลุ้นกับสภาพอากาศครับตั้งแต่วันแถลงข่าวเป็นต้นมานะครับแต่ว่า
เรา ทีมงานทุกคนนะครับ และนักกีฬาทุกคนเต็มที่มากครับสำหรับปีนี้
ก็อย่างที่เราได้เห็นนะครับว่าไม่มีอุปสรรคไหนนะครับที่ทำให้พวกเรา
เราเตรียมทีมมาอย่างดีแล้วเราก็ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการครับขอบคุณมากๆครับ
ต้องละทิ้งหรือละเลยการจัดการแข่งขัน
จบไปแล้วนะครับมุกดาหารแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ในวันนี้นะครับ ทุกคนต่างก็มีความสุขมากๆนะครับ เดินทางมาถึงเส้นชัยนะครับ ทุกคนมีทั้งแชมป์รองแชมป์แล้วก็ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการเข้าร่วมการแข่งขันนะครับ
หนองสูงครับ มีถ้วยให้นะครับหนองสูงอย่าเพิ่งกลับเด้อ
ถือว่าเป็นสปิริตของนักกีฬาทุกคนทั้ง แปด ทีมนะครับ ในนามของจังหวัดมุกดาหารในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนทุก ๆ ท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดมุกดาหารนะครับ รวมทั้งอำเภอต่างๆ หน่วยงานต่างๆ ที่เข้ามามีส่วนร่วมทำให้การจัดกรรมครั้งนี้สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ปีหน้าในมุกดาหารแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า ครับ